อำนาจของสื่อคือหนึ่งในอำนาจที่มีพลังมหาศาลมาก อำนาจของสื่อสามารถชี้นำทิศทางของผู้คนและสังคม มันนำพาประเทศประเทศหนึ่งเข้าสู่สงครามได้ มันทำให้เรามองกลุ่มคนหรือมองคนคนหนึ่งเนี่ยแตกต่างจากสิ่งที่เขาเป็นจริงๆก็ได้นะ เวลาเราฟังข่าว ผมอยากให้ทุกคนมีสิ่งสิ่งหนึ่งในใจคือเอ๊ะไว้ก่อน เอ๊ะกับการนำเสนอของสื่อ ข้อเท็จจริงที่เรากำลังฟังผ่านสื่อเนี่ยมันจริงมันเท็จมากขนาดไหน ฟังข้อมูลให้รอบด้าน อย่าฟังเป็นเหลี่ยม ให้ฟังจนวันหนึ่งมันกลายเป็นวงกลม แล้วเราค่อยใช้วิจารณญาณของเราในการกลั่นกรอง การกำหนดทิศทางของสังคมปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสื่อมีส่วนสำคัญ คือการที่เราถูกหล่อหลอมด้วยคำพูดด้วยภาพด้วยเสียงกับเรื่องอะไรสักอย่างจนเราเชื่อ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือสื่อ นั่นทำให้ผมค่อนข้างจะซีเรียสกับวิธีการนำเสนอของสื่อในบ้านเราอย่างซีอุยแซ่อึ้งเองก็ดี ภาพจำของซีอุยแซ่อึ้งที่หลายคนเห็นภาพเขาอ้าปากแล้วแบบโหนี่ฆาตกรวิปริตมนุษย์กินคน ทั้งๆที่ในจังหวะนั้นเขาแค่หาวแค่อ้าปากหาวผมถามเลยว่าเวลาใครสักคนหนึ่งอ้าปากหาวต่อให้เป็นเราเองเนี่ยมีใครสภาพหน้าตาน่าดูบ้างแต่พลังของสื่อมันนำไปถึงตรงนั้นบวกกับในปัจจุบันเราต้องตั้งคำถามกับสื่อคนรับสื่อรับสารอย่างเราเนี่ยสื่อหลักๆเนี่ยเขามักจะอ้างว่าเขาทำนำเสนอออกมาในรูปแบบนี้เพราะคนอยากดูเขานำเสนอภาพความรุนแรงซ้ำๆออกมาในสังคมเพราะคนเขาชอบดูชอบฟังแบบนี้ point คำถามคือเราซึ่งเป็นคนในสังคมที่เขากำลังกล่าวอ้างมาเนี่ยเราอยากรับสื่อรับสารแบบนี้จริงๆเหรอเพราะผมเริ่มเห็นกระแสในการต่อต้านการนำเสนอสื่อแบบนี้แล้วเราควรจะออกมาว่าฉันไม่อยากได้สื่อแบบนี้อยากได้สื่อที่นำเสนอเพื่อพัฒนาสังคมจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อในสังคมว่าเราเห็นพลังของสื่อมากเพียงพอหรือยังเราตระหนักรู้ถึงพลังของสื่อมากพอแล้วหรือยังเพราะถ้าเราตระหนักรู้มากพอเราจะรู้เลยว่าการที่สื่อยังนำเสนอออกไปในแบบผิดทิศผิดทางแบบนี้คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือเราที่อยู่ในสังคม วิจารณญาณคือสิ่งสำคัญมากๆเราจะเจอคำว่าวิจารณญาณขึ้นมาเยอะมากเลยแต่คำถามคือเราใช้วิจารณญาณได้เชี่ยวชาญขนาดไหนเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบการศึกษาของเราไม่ค่อยถูกสอนให้คิดวิเคราะห์เราไม่ค่อยถูกสอนให้รับข้อมูลหลากหลายด้านตำราเรียนของเราเนี่ยเป็นชุดข้อมูลที่เราจะมีการ discuss กันน้อยมากเรามีการพูดคุยถกเถียงกันบนฐานของชุดข้อมูลข้างน้อยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบไหนเรารับข้อมูลเราจำเราเอาไปสอบเพราะคือในพื้นที่ของเราในปัจจุบันเนี่ยพอมันไม่ค่อยมีพื้นที่ของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบนฐานของการใช้วิจารณญาณมากเพียงพอเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสังคมที่ค่อนข้างเปราะบางสังเกตไหมว่าเวลามีประเด็นอะไรขึ้นมาเกิดในสังคมเนี่ยสื่อนำเสนอมาปุ๊บมันจะมีทิศทางของการนำเสนอเคยมีไหมที่แบบเรากำลังดูอยู่ว่ากระแสของสังคมจะไปในทิศทางไหนแล้วเรารอว่าโอเคขอดูก่อนถ้ากระแสสังคมไปทางซ้ายไปทางขวาเราค่อยจะตามไปกระแสเพราะเรากลัวอะไรกลัวทัวร์ลงอ่ะเราบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดแต่เราก็ไม่กล้านำเสนอ part ที่เราไม่เห็นด้วยเพราะพื้นที่ในสังคมของเราอ่ะการนำเสนอของสื่อเองก็ดีมันทำให้พื้นที่ของคนที่คิดเห็นที่แตกต่างบวกกับวิจารณญาณในสังคมของเราพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในบ้านเราในส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่เปราะบางมากๆกลายเป็นว่าแม้ผมอยากจะนำเสนอในสิ่งในประเด็นที่ผมอาจจะคิดเห็นแตกต่างผมก็ต้องมานั่งกังวลว่าผมจะโดนทัวร์ลงไหมคำถามคือสังคม แบบนี้คือสังคมที่ดีกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเหรอ สังคมนี้เป็นสังคมที่ปลอดภัยกับความคิดเห็นส่วนน้อยไหม เพราะสังคมที่ไม่เปิดพื้นที่กับความคิดเห็นส่วนน้อยและทุกคนเทโลเทกันไปในทางใดทางหนึ่ง มันเป็นสังคมที่อันตรายนะ เพราะมันไม่เกิดการ recheck และ point ที่สำคัญเลยก็คือกลับมาที่สื่อ เราต้องตั้งคำถามดูไหมว่า ทิศทางของสังคมที่ถูกเทไปนั่นเนี่ยมันคือการที่สื่อนำเสนอในรูปแบบของการชี้นำโดยไม่เปิดพื้นที่ให้เกิดการ critical thinking หรือเปล่า มีอีกหลายเคสที่ผู้ต้องหาหลาย ๆ คนกลายเป็นจำเลยสังคมก่อนที่ศาลจะตัดสินเขาซะอีก และพอศาลตัดสินมาแล้วเขากลายเป็นแพะรับบาปวันนั้นมีใครมารับผิดชอบชีวิตเขาบ้างไหม ในปัจจุบันนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเวลาเราฟังข่าวฟังอะไรขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมีสิ่งสิ่งหนึ่งในใจคือเอ๊ะไว้ก่อน เอ๊ะกับการนำเสนอของสื่อ ข้อเท็จจริงที่เรากำลังฟังผ่านสื่อเนี่ยมันจริงมันเท็จมากขนาดไหน วิธีการในการ recheck ก็ฟังจากหลาย ๆ แหล่งฟังข้อมูลให้รอบด้าน อย่าฟังเป็นเหลี่ยมให้ฟังจนวันหนึ่งมันกลายเป็นวงกลม แล้วเราค่อยใช้วิจารณญาณของเราในการกลั่นกรอง ยึดชุดข้อมูลนี้เอาไว้ เพราะชุดข้อมูลมันมีวันเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา วันนี้เรารู้เท่านี้มันต่อไปเราอาจจะรู้มากกว่านี้ก็ได้ เอ๊ะไว้เสมอ อย่าเพิ่งเชื่อชุดข้อมูลชุดข้อมูลใดชุดข้อมูลหนึ่ง เวลาฟังเรื่องราวอะไรสักอย่างอย่าเพิ่งโถมตัวเองทุ่มเข้าไปว่านี่คือสิ่งที่เป็นจริง เพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณได้ยินมันคือชุดข้อมูลหนึ่งที่ผ่านเลนส์ของคนที่เล่าเรื่องออกมา คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาเล่าผ่านมุมไหน ถ้าคุณยังไม่เห็นด้านอื่นเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่เวลาคุณฟัง เอ๊ะ แล้วฟังหลาย ๆ ด้าน ฟังไม่ได้ก็ recheck ข้อมูลด้วยตัวเอง บางทีโลกโซเชียลมีเดียในปัจจุบันมันทำให้เราเหมือนเราต้องรีบ react อะไรทุกอย่างหนึ่งตลอดเวลา เราต้องรีบแสดงความคิดเห็น รีบแสดงความรู้สึกของเรากับทุกเรื่องภายในช่วงระยะเวลาอันจำกัดสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าในบางครั้งเราดึงให้มันช้าก็ได้ เราค่อย ๆ มองก็ได้ ค่อยๆเกลารอบๆ ว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังหรือรับสารรับข้อมูลมาเหล่านั้น มันมีด้านอื่น มันมีเหลี่ยมมุมอื่น ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามหรือมองไม่เห็นมันหรือเปล่า เพราะถ้าหากเราฟังเราเชื่อ แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องรีบพูดมันออกไปเลยเงี้ยว่าเราจะมั่นใจหรือเราจะชัวร์ขนาดไหนว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดออกไปนั้น มันจะไม่กลับมากระทบเราในด้านใดด้านหนึ่ง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยรถทัวร์คว่ำอย่างเงี้ย feel เออไปเทโลไปสามชั่วโมงต่อมาอ้าวข้อเท็จจริงเปลี่ยนไงที่เทไปตรงนั้นชูคว่ำไปเลย ในโซเชียลมีเดียปัจจุบันเราจะเห็นแบบนี้กันเยอะมาก ข้อมูลออกมาด้านหนึ่งแล้วก็เทโลไปพอข้อมูลเปลี่ยนแล้วก็เฮโลไปเหมือนฝูงผึ้งอ่ะผมรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นฝูงผึ้งที่กำลังชูๆๆอย่างนี้หรือเราจะถอยมายืนแล้วก็พิจารณาดีๆทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น